คุณเคยสงสัยไหมว่า SI Unit คืออะไร เราจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักหน่วยมาตรฐานสากลที่เราใช้กันอยู่ในทุกๆวัน SI Unit หรือหน่วยวัดสากล ระบบ SI เป็นระบบหน่วยวัดสากลที่เกิดขึ้นจากการทำข้อตกลงร่วมกัน เพื่อให้สามารถใช้หน่วยวัดเดียวกันได้ในระดับสากล โดยหน่วยวัดสากลระบบ SI เป็นที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย ซึ่งประเทศไทยก็ใช้ระบบ SI เป็นหน่วยวัดหลักในประเทศทั้งด้านกิจการการค้า ด้านการพิจารณาที่มีผลทางกฎหมาย ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหน่วยวัดมาตรฐานอุตสาหกรรมไทยก็ใช้ระบบ SI นี้เช่นกัน การใช้ระบบนี้ทำให้การวัดแม่นยำและเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก และหน่วย SI มีพื้นฐานมาจากปริมาณของหน่วยวัด โดยการทำให้เป็นจริงจากคำจำกัดความของแต่ละปริมาณพื้นฐาน ประกอบด้วยหน่วยพื้นฐาน 7 หน่วยดังนี้ ความยาว หน่วยวัดความยาวในระบบหน่วย SI คือเมตร มวล หน่วยวัดมวลในระบบหน่วย SI คือกิโลกรัม เวลา หน่วยวัดเวลาในระบบหน่วย SI คือวินาที กระแสไฟฟ้า หน่วยวัดกระแสไฟฟ้าในระบบหน่วย SI คือแอมแปร์ อุณหภูมิ หน่วยวัดอุณหภูมิในระบบหน่วยวัด SI คือเคลวิน ความเข้มของการส่องสว่าง หน่วยวัดความเข้มการส่องสว่างในระบบหน่วยวัด SI คือแคนเดลา ปริมาณของสาร หน่วยวัดปริมาณของสารในระบบหน่วยวัด SI คือโมล นอกจากนี้ยังมีหน่วยอนุพันธ์อื่น ๆ เป็นส่วนเสริมเพื่อช่วยให้ครอบคลุมด้านการวัดอื่น ๆ อีกด้วย หน่วยอนุพันธ์เกิดจากการพิสูจน์ทางพีชคณิตระหว่างหน่วยฐาน SI หรือระหว่างหน่วยอนุพันธ์ SI ตัวอย่างเช่น ปริมาณของพื้นที่มีหน่วยอนุพันธ์คือตารางเมตร ปริมาณของปริมาตรมีหน่วยอนุพันธ์คือลูกบาศก์เมตร ปริมาณของความเร็วหน่วยอนุพันธ์คือเมตรต่อวินาทีเป็นต้น และนี่ก็คือระบบ SI Unit หรือหน่วยวัดพื้นฐานที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือถ้าคุณมีคำถามเพิ่มเติมอย่าลังเลที่จะส่งคำถามของคุณเข้ามา แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป